วันนี้เรามาฝากครรภ์ในช่วงโควิดระบาดอีกรอบนะคะ วันนี้มีก็เลยต้องใส่แบบว่า face shield มาด้วยเนาะ แล้วก็ใส่แมสที่แบบปิดมิดชิดหน่อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปดูว่าเจ้าจิ๋วอัลตราซาวด์ออกมาจะเป็นยังไง ไปเจอกันที่ห้องอัลตราซาวด์เลย
โดยธรรมชาติเด็กจะตื่นกลางคืนบ่อยกว่ากลางวันนะ
ค่ะ
แล้วตื่นนานด้วย ถ้ากลางวันบางทีอย่างเงี้ยหลับอยู่
อ่า
เดี๋ยวต้องปลุกเขาหน่อย น่าจะหลับ
แต่ก่อนมานะเขาดิ้น
เออแต่เด็กก็จะตื่นตื่นหลับหลับนะ แล้วก็ช่วงนี้เขาจะเริ่มได้ยินเสียงชัด ฉะนั้นบางทีถ้าคุณแม่ไปที่ที่เสียงดังๆบางทีเขาสะดุ้งตื่นนะ อันเนี้ยดิ้นละตื่นละ ที่ตะกี้นี้หมอเขย่าเขาเริ่มตื่นละ อืม แล้วก็รอบที่แล้วศีรษะจะอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มปรับตัวศีรษะลงมาอยู่ด้านล่าง ก็เด็กตั้งแต่หกเดือนจะเริ่มค่อยๆทยอยกลับหัวกัน ตอนนี้ก็คืออยู่ในท่ากลับหัวนะ
อืม
โอ้แล้วเด็กผู้ชายด้วยถีบแรงแน่นอนเลย
อ่า
เออจุจู่ก็ยังอยู่นะ จุจู่อยู่ตรงนี้
อืม
อืม เพียงแต่ว่ารอบนี้ถ้าเขาจะอยู่ประมาณก็คือกลับหัวเอียงๆอยู่มาแถวนี้ละ หลังปวดไหมครับ บางคนกลับหัวเสร็จน้องน้องกลับหัวจะเริ่มปวดหลังเพิ่มขึ้นเริ่มปวดหลังแล้วเนาะ
เริ่มปวดหลังแล้วค่ะ
โอเค อาจจะอยู่ท่าคล้ายๆแบบนี้นะครับอ๋อเอียง นะ แต่วันนี้ตะแคงด้านนี้ ตะแคงด้านซ้าย ส่วนสายสะดือจะลอยอยู่ในช่วงด้านหน้าเขาไม่ได้เข้าที่ซอกคอนะ สายสะดือก็คือเนี่ยที่เราเห็นเป็นฟองๆ อันนี้คือหลอดเลือดสายสะดือ
ค่ะ
โอ้แล้วสายสะดือเขาดีนะ สายสะดือเขาอ้วนมาก
อืม
เด็กสายสะดือที่หลอดเลือดใหญ่หน่อย อันนี้จะส่งอาหารได้ดีกว่าครับ แล้วก็ภายในนี้เป็นเนื้อสมองนะ ศีรษะไม่ต่ำมากนะ โอเค น้ำหนักบวกลบได้กำไรนะ เดี๋ยวลองดู
อืม
จริงๆ ถ้าคลอดผ่าก็ไม่ต้องห่วงว่าจะใหญ่ไปนะ บำรุงได้เต็มที่เลย เพียงแต่ว่าเราปรับสภาพร่างกายให้ ให้หัวใจเราปั๊มทันแค่นั้นเอง เพราะว่าเดี๋ยวท้องแก่ปุ๊บ
ค่ะ
เวลาเราทานอาหารปุ๊บมันจะแน่นมาก เพราะว่าช่องปอดเราจะเล็กลงโดนเบียด
อืมอืม
ตัวเนื้อปอดก็ปกติดีนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงอกน้องนะ ก็จะเห็น ส่วนของหัวใจเอง แล้วก็กลีบปอดสองข้าง อันนี้กลีบปอดดีเลย หัวใจเองก็ขนาดปกติดี เนื้อปอดไม่มีจุดไม่มีก้อน แล้วก็ ดูแล้วโอเคดี เดี๋ยววัดการปั๊มเลือดของหัวใจน้องด้วย อัตราการเต้นหัวใจสม่ำเสมอดีนะครับ แล้วก็ ความเร็วเลือดที่ผ่านลิ้นหัวใจปกติก็จะไม่เยอะเกิน ไม่เยอะเกินประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะ อันนี้เขาอยู่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ปลายๆ สี่สิบเจ็ดจุดหกสาม ก็ปกติดี อัตราการเต้นก็ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ น้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ก็ปกติเช่นกันนะครับ ขาทั้งสองข้างก็ปกติดี แล้วก็ กล้ามเนื้อขาทั้งสองข้างก็ดูปกตินะ น้ำหนักตามเกณฑ์เป๊ะเลย น้ำหนักมาตรฐานอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบ เขาได้ เก้าศูนย์สี่ ก็จะอยู่ที่มาตรฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเลย
ค่ะ
อันนี้ถ้าคลอดก็ น้องจะครบตั้งแต่ หนึ่ง เมษาถึง สิบสี่ เมษา สมมุติถ้าคุณพ่อคุณแม่เลือกว่าจะผ่าก็ต้องดูว่าอย่างน้อยครบวันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถึงมีอาการก่อนถ้ามีนาก็คือเราก็ให้ยาห้ามคลอด แต่ว่าการให้ยาห้ามคลอดมันขึ้นกับ การตอบสนองของคนไข้ด้วย บางคนถ้าแบบปากมดลูกเริ่มแง้มละ ส่วนใหญ่จะตอบสนองยาก ฉะนั้นถ้ามีอาการแบบช่วงท้ายๆแล้วท้องแข็งบ่อย เอ่อ นั่งพักไม่ดีขึ้น อันนี้เรา เราก็มาดูอีกทีว่าแบบมดลูกบีบตัวบ่อยไหม ต้องให้ยาไหม อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ปกติดี สมองก็ดูปกติดี
คลิปที่แอให้ชมไปเมื่อกี้นะคะ เป็นคลิปอัลตราซาวด์ตอนแออายุครรภ์ ยี่สิบหก สัปดาห์นะคะ ก็เป็นการอัลตราซาวด์สองมิติธรรมดา เราก็จะเห็นน้องเนี่ยจะไม่ได้เห็นแบบเต็มตัวเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะแต่ก่อนน้องตัวเล็กใช่ไหมคะ เวลาน้องตัวเล็กเนี่ยพออัลตราซาวด์เนี่ยเราจะเห็นแบบจ่อไปทีเดียวจะเห็นทั้งตั้งแต่หัวจรดเท้าเนาะ แต่พอเนี้ยเขาเริ่มใหญ่เขาเริ่มเต็มตัวเราเวลาอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะต้องแบบว่าเห็นทีละส่วนทีละส่วนเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ จิ๋วของแอ้ก็ ไม่ยอมตื่นเวลาคุณหมออัลตราซาวด์ทุกครั้งเลยนะคะ สรุป รวมเลยนะคะสำหรับไตรมาสสองก็คือในในเดือนที่สี่ที่ห้าที่หกที่ผ่านมาของแอ้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็แม่ๆที่ที่กำลังตั้งครรภ์ควรจะเตรียมตัวยังไงหรือว่าต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเลย สิ่งที่คุณแม่ต้องเจอในไตรมาสสองที่จะใกล้เข้าไตรมาสสามเลยก็คืออาการหน่วงท้อง อาการปวดหลัง แต่แอ้เนี่ยจะแยกออกว่าอันไหนคือปวดแบบ แอ้ไม่ได้ปวดแบบมดลูกบีบตัวค่ะ คือพอเข้าสู่ไตรมาสสองถึงไตรมาสสามเนี่ย สิ่งที่เราต้องระวังเลยก็คืออ่าการปวดท้องแบบหดรัดตัวของมดลูก หรือที่เขาเรียกว่าท้องปั้นท้องแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือแอ้ก็พยายามเช็คตลอด คือถ้ามันปวดมากๆ แอ้จะลองนอนหงายดูเนาะ แล้วก็ลองจับบริเวณหน้าท้องดูว่า เขาเขาปั้นแข็งนูนขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่าเราแค่ปวดหน่วงเพราะการขยายตัวของเขาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม จริงๆไตรไตรมาสสองของแอ้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรค่ะ ที่จะเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็จะคือเรื่องเล็บ วันนี้ไม่ตัดเล็บมาให้ดู <laughs> เพราะว่า เล็บเนี่ยจะยาวไวมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราทานแคลเซียม บำรุง แล้วก็เหมือนตอนนี้แคลเซียมต้องแบบไปบำรุงลูกเยอะๆ แล้วก็กลายเป็นเราก็ได้รับแคลเซียมด้วยมั้ง เดานะคะ เล็บจะยาวมากนี่แบบ สามสี่ วันตัดทีนึง อันนี้ไม่ได้ตัดแค่ประมาณ เกือบอาทิตย์อะค่ะ ยาวเร็วมากเลยสำหรับไตรมาสสองนะ แม่ๆก็สิ่งที่ต้องระวังแล้วก็ต้องต้องดู เหมือนเดิมก็คือเรื่องมูกเลือด คนตั้งครรภ์ไม่ว่าอายุครรภ์เท่าไหร่ ต้องสังเกตมูกเลือดห้ามมีเลือดออก ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยยังไงก็แล้วแต่แอจะย้ำเสมอนะคะ คนที่ติดตามแอจะรู้ว่า ถ้าเรามีเลือดออก ไม่ว่าจะน้อยจะมากต้องหาคุณหมอทันที แล้วก็ล่าสุดที่ไปอัลตราซาวด์นะคะ คุณหมอก็เช็คร่างระบบร่างกายของแอปกติวัดความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ heart rate ก็คืออัตราการเต้นของหัวใจ คุณหมอเนี่ยก็มีมีแบบคอมเมนต์มาเหมือนกันว่า เอ่อหัวใจแอค่อนข้างเต้นเร็วนะคะ ซึ่งอันนี้คุณหมอก็ให้กลับมาปรับตัว คือให้เราแบบ movement บ้าง ด้วยความที่ เราท้องในยุคโควิดนะเนาะ แอไม่ได้ออกไปไหนเลย เราก็ไม่กล้าออกไปไหน เราก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบละเลยเรื่องการออกกำลังกายไป ทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ย ก็ไปว่ายน้ำไปแบบ ได้อะไรเงี้ย อาทิตย์ละ สองสาม ครั้ง พอเริ่มมีโควิดกลับมาอีกครั้งเนี่ย แอไม่ได้ออกไปไหนเลย กินกับนอนอย่างเดียวจริงๆ มันทำให้อัตราการเต้นของหัวใจแอค่ะ กลับมาเร็วอีกครั้ง รวมถึง ร่างกายเราต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงที่ท้องของเราที่ขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ลูกของเราที่ตัว โตขึ้นนะคะ ฉะนั้นแม่ๆในไตรมาสที่สองนะคะ พยายามทำตัวเองให้ฟิตเข้าไว้ เพราะว่าเนี่ยทำอะไรนิดนึงแอก็จะเริ่มเหนื่อยแล้ว เพราะว่าเออร่างกายแอไม่ฟิตพอตั้งแต่ก่อนท้องอยู่แล้ว ฉะนั้นอะไรที่ทำได้เล็กๆน้อยๆเช่นเดินในบ้านก็ได้ค่ะ ถ้าไม่อยากออกไปเดินข้างนอก เดินอยู่ในบ้านแบบแกว่งแขนออกกำลังกายให้เลือดเราแบบหัวใจเราได้ทำงานได้ดีขึ้นนะนะคะ เพื่อจะรองรับลูกของเราที่จะตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ยิ่งแปดเดือนเก้าเดือนใกล้คลอดเนี่ย โอ้โห ท้องเราจะใหญ่ขึ้นมาก แล้วหัวใจและเลือดเราต้องสูบฉีดไปให้ลูกเยอะกว่าเดิม ถ้าเราฟิตไม่พอ มันจะทำให้แม่เหนื่อยมากๆนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้กับแม่ๆที่แบบ ก็เป็นเหมือนเหมือนกัน เริ่มเหนื่อยง่าย เริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ลองออกกำลังกายง่ายๆเบาๆดูนะคะ แต่ว่าอย่าหักโหมนะ เหมือนที่เคยบอกเอาไว้ตลอดค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะที่แอเริ่มสังเกตว่าไตรมาสสองเนี่ยจะเริ่มเป็นละ ก็คืออาการตะคริวกิน ก็ คุณหมอเคยแนะนำมาว่าก่อนนอนนะนะคะ สมมตินี่คือนี่คือเท้าขาของเราแล้วก็นี่คือเท้าของเรา คือให้ยืดให้ให้เราเอาเท้าอะค่ะ เอาเขาเรียกว่าอะไร เอานิ้วเท้าอะดันเข้ามาเข้าหาตัวให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เพื่อให้น่องเราอะได้ยืดเส้น เวลาเรานอนเนี่ย เหมือนเราจะได้แบบยืดเส้นไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนนอน คือก็พยายามทำแล้ว แต่ก็จะมีบ้างบางทีที่ตอนเช้ามาเราจะบิดขี้เกียจอะเนาะ หรือบางทีก็อาจจะไม่ได้บิดขี้เกียจ แค่ขยับตัวหรืออะไรเงี้ย ตะคริวกินค่ะ ตะคริวกินน่อง แล้วพอกินทีเนี่ย แล้วมันกินนานอะกินแล้วแบบสองวันก็ยังปวดอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีบ้างเรื่องตะคริวกินเนาะ แม่ๆก็
ดูแลตัวเองตรงนี้ด้วยละกัน ซึ่งแอก็ไม่รู้ว่าวิธีแก้มันเป็นยังไงหรือควรทำยังไง บางทีมันแอเคยได้ยินแบบคนที่เขาจะใส่ถุงเท้า มันจะมีถุงเท้ากันตะคริว ซึ่งแอไม่รู้ว่าได้ผลไหมนะ แต่คือแอไม่ได้ทำอะไรก็คือเป็นก็คือเป็น <laughs> ก็คือ สิ่งที่แอทำได้ดีที่สุดก็คือก่อนนอนยืดเส้นอย่างที่แอบอกเมื่อกี้อะค่ะ ก็ ก็เป็นไม่บ่อยมากแหละ ก็เป็นนานๆทีค่ะ แต่คือตอนไตรมาสสองเนี่ยก็ค่อนข้างสบาย ไม่สบายแค่อย่างเดียวก็คือหน้าท้องที่ใหญ่ขึ้นแล้ว แล้วมันปวด มัน มัน มันหน่วง เมื่อวานนะคะ ตอน ตอน ยี่สิบแปด วีคบวกกันหนึ่งวันนะ อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละ คือปวดจนไม่สามารถยืนตรงๆได้ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ คือเมื่อวานอะปวดจนแบบ ต้องเดินแบบเนี้ย ต้องเดิน ต้องเดินไว้แบบนี้เลยอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยเวลาจะลุกจะนั่งต้องลุกนั่งให้ช้าๆ เพราะว่าเริ่มรู้สึกแล้วว่าถ้าเราลุกนั่งเร็วอะมันจะตึงบริเวณเนี้ยค่ะ คือมันจะเจ็บบริเวณนี้แล้วก็ยืดตัวตรงๆแบบเนี้ยไม่ได้สำหรับเมื่อวานแอบเพิ่งเป็นเลยนะ คือเข้าเจ็ดเดือนปุ๊บคือเป็นเลย ตอนที่หกเดือนน่ะไม่เคยเป็นไม่เคยตึงขนาดนี้อะไรเงี้ย แอบก็ใช้เข็มขัดรัดหน้าท้องที่เคยรีวิวไว้ คลิป อ่า มามีรีวิว อี พี หนึ่งไปแล้วกลับไปดูได้นะคะ แอบใช้ของมาม่าบิยอนนะ ก็ช่วยพยุงให้เราเดินได้ ต่อมาขออัปเดต เอ่อ ส่วนตัวของแอละกันเนาะ คือเนี่ย น้ำหนักค่ะ <laughs> ขึ้นแต่ว่ายังขึ้น ไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่ง แอก็เคยคุยกับคุณหมอแล้วเคยอัปเดตให้ทุกคนฟังแล้วว่าไม่ต้องซีเรียสนะ เรื่อง เรื่องน้ำหนักเราจะขึ้นน้อยหรือยังไง แต่ถ้าเราอัลตราซาวด์แล้วลูกของเราน้ำหนักตามเกณฑ์ โตตามเกณฑ์ แข็งแรง ก็คือดีแล้ว ก็คือเรากินลงลูก ไม่ได้กินลงเรา <laughs> ซึ่งแอเนี่ยถ้า ถ้าเห็นแค่ครึ่งบนหรือเห็นแค่ข้างหลังเนี่ย คือจะไม่เหมือนคนท้องเลย ซึ่งตอนนี้จริงๆ เอ่อ เจ็ดเดือนนิดๆละ ก็ต้องหันหน้าเนาะ ถึงจะเห็นว่าแบบเออเราท้องแล้วอะไรเงี้ยค่ะ การรับประทานอาหารนะคะของแอ แอไม่ได้คุมมาก ขนาดนั้น แต่ก็แอบคุมนิดนึง เพราะว่ากลัวเรื่องเบาหวานขณะตั้งครรภ์ คุณแม่จริงๆต้อง ต้องคุมตั้งแต่แรกเลยนะ แต่ช่วงไตรมาสแรกแอไม่อยากให้คุณแม่ concern อะไรมาก เพราะว่าไตรมาสแรกอะแม่จะแพ้ท้องยังเลือกกินอะไรมากไม่ค่อยได้ แต่พอช่วงไตรมาสสองเนี่ยเราหายแพ้ท้องแล้วถูกต้องไหมคะ อะไรที่เรากินเข้าไปเราก็ต้องดูแลนิดหนึ่ง คือ แอก็พยายามตื่นเช้าขึ้น แล้วก็กินให้ครบสามมื้อ แล้วก็ นมเนี่ย ก็เท่าที่เคยอัปเดตไปแล้วก็คือกินทุกวันแหละ แต่ว่ากินวันละกล่องพอ แล้วก็กินสลับ นมวัว แอมมัม นมแพะ นม ถั่วเหลือง นมอัลมอนด์สลับสลับไปนะคะ เพื่อป้องกันลูก เอ่อ แพ้นมวัวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตอนนี้น้ำหนักแอ้นะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ถ้าอิ่มมากๆก็คือ ห้าสิบสี่ จากตอนแรกเนี่ย ที่แพ้ท้องน้ำหนักลดลงไปประมาณสามกิโล ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ กิโล ก็คือน้ำหนักแอ้ตอนเนี้ยเท่ากับตอนก่อนท้องเลย <laughs> ก่อนท้องแอ้จะหนักประมาณเนี้ย ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ตอนนี้ประมาณ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ แหละ เออ ก็ ก็หนักขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ แม่ไม่ต้องซีเรียสนะ เออ ถ้า ถ้าน้ำหนักขึ้นเยอะเกินไปต่างหาก แม่ต้องซีเรียส เพราะว่า มัน มันมีผลกับลูกบางทีถ้าเราแบบ take ของหวาน take แป้ง take น้ำตาลเยอะๆเนี่ย มันทำให้เราเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์และทำส่งผลต่อลูกให้ลูกเราเป็นเบาหวาน ตอนอยู่ในท้องได้ด้วยอะค่ะ ซึ่งเรื่องนี้แอ้ concern มาก แล้วก็สามีแอ้ก็ ก็ ก็เป็นห่วงอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนเรื่องน้ำตาลเรื่องแป้งเนี่ยจะงดไปแค่นั้นนะคะ มันก็เลยทำให้แอ้แบบไม่ได้มาลงที่แอ้เยอะอะไรเงี้ย แอ้ก็จะเน้นโปรตีน เดี๋ยวให้ดูน้องอีกทีนะคะ ว่าน้องตัวใหญ่มากๆ เดี๋ยวแอ้จะไปหาหมออีกทีนึงนะคะ อีกสองอาทิตย์ก็คือตอนนั้น สามสิบ วีค เดี๋ยวแอ้จะมาอัปเดตอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คงมีประมาณนี้นะคะทุกคน แต่มาสองอยากให้แม่แบบว่า สบายๆเนาะ แล้วก็คุยกับเขาเยอะๆค่ะ เสริมพัฒนาการกับเขาเยอะๆ เขาเหมือนเด็กทารกคนนึงแล้วที่อยู่ในครรภ์ของเรานะคะ การที่เราคุยกับเขาเล่นกับเขาคือสัมผัสเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขา เขารู้สึก เขารับรู้ได้นะคะ แล้วก็ลูกแต่ละคนดิ้นไม่เหมือนกันเนาะ แต่ลูกแอ้นี่คือดิ้นเยอะมากค่ะ ดิ้นแบบ ท้องแบบโยท้องสั่นท้องคลืนไปหมดเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะคะ อี พี หน้าแม่ที่รอนะคะ คลิปรีวิวของแอร์อยู่ ก็รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Airy The Mom ด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรอยากอัปเดตอะไรพูดคุยอะไร เม้นเข้ามาล่างใต้นี้ได้เลย ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ